ขอบคุณครับขอบคุณครับนะ นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทางก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป รู้ นี่ no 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 รู้ ฉันจะคอยรักเธอแม้นานเท่าไรเพราะว่ารักที่เคยให้ไปหนึ่งคำนี้จึงมีความหมายจดจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป เก็บรอยยิ้มฉัน ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำพอให้จดจำตลอดไป ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะสนุกนะ นะครับก็เสร็จสิ้นไปทั้งหมดทุกเพลงแล้วในวันนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
พาดิฉันไปก่อนพาดิฉันไปก่อนค่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นน้องเล็กเขาเหงื่อออก
เอาเหรอ แค่นั้นเองเดี๋ยวเก็บไว้กินกลางทาง
ฮะ
ขอเหรออ่ะ เออเออเอาเสียเอาเสียนะคะ
ไม่ได้ชูมาเอานะ
เอาเอาด้วยนะคะ
เอาสวัสดีหนูเล็กค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณ
นะฮะ
เหนื่อยไหมคะ
เพลงเพราะๆด้วยเมื่อสักครู่นี้นะคะทั้งหมดเจ็ดเพลงด้วยกัน
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเช่นกันครับ
ค่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยฮะ
นี
ไม่เหนื่อยนะ
ใช่ครับ
่โอ้
อันนี้นี่น้องฤทธิ์นี่มาจังหวัดพิษณุโลกวันนี้นี่มาตั้งแต่กี่โมงแล้วคะผม
สุดยอดมากๆเลย
มาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยนะครับลงเครื่องประมาณบ่ายสองเนาะนะครับบ่ายสองนิดๆนะครับก็เข้ามาที่นี่เลยใช่ครับ
อ้าว ค่ะมาที่นี่เลยใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่ากิจกรรมกับมินิคอนเสิร์ตตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีนะคะกับผู้โชคดีสิบท่านด้วยนะคะริทที่ได้มา
อืม ครับ อ๋อ
meet and greet นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึงละกันนะคะผู้โชคดีสิบท่านค่ะที่เราได้ทำการแจ้งไปแล้วนะคะรบกวนมารายงานตัวบริเวณด้านหลังเวทีได้เลยนะ
ครับ
เตรียมรอได้เลยนะคะ
คะใช่ค่ะนี
ครับ
เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หนุ่มฤทธิ์กันดีกว่า
่ จ้
ฮะ
นะคะวันนี้มาพิษณุโลกมาเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่ครับ
า
มาเป็นครั้งที่หลายครั้งแล้วครับนะฮะ
ยิ่งใหญ่คะ
ครั้งที่อะไรฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ครั้งที่สอง
อ๋อ
ต้องถ้าเกิดมีอะไรรายละเอียดเกี่ยวกับริทเนี่ยถามแฟนคลับได้เลยฮะ
โอ้โห
เพราะว่าบางทีริทก็จำตัวเองไม่ได้นะฮะรีบพูดเลยนะฮะ
จำเพลงไม่ได้พูดเลยบอกตรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
จริงๆครับแฟนคลับริทจำได้แม่นกว่าริท
เออ
เออมาครั้งที่สองแล้วใช่ไหมคะ
นะฮะ
อยากอยากให้มาบ่อยๆไหม
โอ้
นี่
นะคะ
ยเป็น
อย่าว่าอย่าว่าแต่เขาอยากให้ริทมาบ่อยๆเลยฮะ
ให้มาบ่อยๆทำไมคะ
ทำไมคะ
ริทก็อยากมาบ่อยๆเหมือนกันฮะ
โอ้โห
แต่เอางี้ดีกว่า
แฟนคลับน่ารักขนาดนี้นะฮะ
อยากมา อยากมาบ่อยๆสาวพิษณุโลกสวยไหม เฮ้ยไม่ได้ถามถามลิศ
เอาเอา ถามเขา
รีบตอบให้เลย
เออ
สวยไหมสวยไหม
ริทขอพูดเลยว่างามทั้งหน้าและจิตใจครับ
ว่า ยังดี อันนี้ยังดีนะสาวๆพิษณุโลกงามทั้งหน้าและจิตใจสู้ดิฉันไม่ได้งามยันไส้เลยค่ะ
ฮะ อันนั้นงามเกินไปครับนะครับครับ
ไส้ งามไส้นั่นเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
วันนี้หนุ่มฤทธิ์นะคะมา
ครับ
ค่ะ
ถึงศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกนะคะในงานของเราเนี่ย
ครับ
Amazing Pet Island นี่คือหมู่เกาะมหัศจรรย์
ฮะ โอ้โห
เห็นสาวเกาะไหมฮะ
เห็นฮะแต่
ไม่เกาะธรรมดาด้วย
ไม่ได้เกาะธรรมดานะเกาะลิงเดอะสตาร์ด้วย
ครับ ครับ
อ๋อ ของเกาะของเกาะนะคะ
แม่
นี่เป็นไงล่ะ
เนี่ย
น้องลิฟไปไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ถึงเกาะ
สักพักหนึ่งคุณลิ้นลงไปจะแหว่งไปแล้วนะคะโดนพอสมควรตักนั่นเอง
นะคะหนุ่มฤทธิ์มาถึงที่นี่แล้วมันงานนี้มีสัตว์เยอะมาก
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะในงานมีเยอะมากดังนั้นเนี่ยสิ่งทุกคนอยากรู้นอกจากหมาลิศ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
หมาลิศที่อยู่ที่บ้าน
หมาลิศฮะไม่ใช่คำด่านะฮะฮะ
เออ ไม่เดี๋ยวสิ
ชื่อชื่อนี้จริงเหรอคะ
เดี๋ยวสิหมาทำไมทำไมคะทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าหมาริทเพราะอะไรคะ
ชื่อหมาลิศ คือจริงๆนะฮะก็มีที่มานะครับ
ค่ะ
คือลิศชื่อลิศแล้วลิศก็เลี้ยงหมาแล้วหมาจะเป็นหมาของลิศ
อ่า อ่า หมาของริท
ก็เลยชื่อหมาลิศ
อ๋อ
เอาเลยชื่อหมาริท
ใช่ครับ เราก็ไม่อยากไปเรียกชื่ออะไรแบบตั้งชื่อเพิ่มในชีวิตแค่นี้ก็จำชื่อคนในชีวิตจะไม่หมดแล้วครับตอน
อ๋อ
นี
นี้
่
นะฮะ ก็เลยต้องแบบเออลดปริมาณชื่อลงชื่อหมาลิศก็พอ
ก็พอ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นพันธุ์อะไรคะเป็นพันธุ์อะไรคะ
แต่ละน่ารักเลย
เป็นหมาเป็นหมาปลอมๆครับ
อ๋อ
ครับ
ไม่ใช่หมาจริงไม่ใช่หมาจริงใช่ไหมใช่ไหม
คือปลอม
ปอม ปอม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 เปอเรเนียน
อ๋อปอเรเนียน
เนี่ย
ใช่
สีอะไรคะสีอะไร
เออ
สีขาวครับ
อุ้ย
ใช่ครับ
น่ารักจังเลย
เออทุกวันนี้พอพี่ฤทธิ์ไปออกคอนเสิร์ตบ่อยตอนนี้ก็กลายเป็นสีน้ำตาลแล้วนะ
เฮ้ยขาวเหมือนเดิมเขาอาบน้ำตลอด
อะไร อ๋อ
เขาเขาอาบน้ำอยู่เรื่อยๆครับ
อยู่เรื่อยๆประมาณสามปีครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ไม่ใช่
แล้วหมาริทนี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เดี๋ยวโทษนะครับอันอันนั้นหมานะครับไม่ใช่ปุ๋ยหมักชีวภาพจะได้แบบต้องปล่อยให้สกปรกขนาดนั้น
ดิฉันคิดว่าน้ำหมักนั่นเอง
อ๋อครับ
นะคะอายุเท่าไหร่แล้วคะหมาหมาริทอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
หมา
หมาของ
มามามาของเล่น
เออ
อ๋อหมาของริทก็ตอนนี้ได้ประมาณปีปีกว่าๆแล้ว
โอ้เป็นหนุ่มแล้ว
ใช่ครับเป็นสาวครับ
อ๋อเป็นสาวแล้ว
ใช่ฮะ
ตายแล้วตายแล้ว
เป็นสาวนะฮะ
มาเป็นสาวด้วย
บ้านหลังเจอเธอ
ใช่ครับ
เออ
เลี้ยงหมาตัวเมียครับ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าอยากได้ลูกหมา
โอ้ฮะ
ใช่
อ๋อแล้วทุกวันนี้ได้เขาได้ไปเจอเจอกับหมาตัวผู้ที่อื่นอีกไหมคะ
ก็ เขาก็เจอบ้างครับ
เจอเจอบ้าง
แต่ว่าเขาส่วนเขาจะเจอแบบพันธุ์ใหญ่กว่า
ก็ยังก็ยังไม่คลิกกันเท่าไหร่
อ๋อ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ไปใหญ่ไป
คือไม่ได้
เออ
เป็นห่วงหมาลิ
ใหญ่ไปตัวใหญ่ไป
ตัว
ใช่
เออนะคะ
ใช่ครับก็
อ่ะ
อืม
พูดถึง พูดถึงมาแล้วมาน้อยมาน้อยไปแล้วแฟนคลับคง
ครับ นะฮะ
มา
อยากรู้แหละนะคะว่าหนุ่มริทน่ะชอบสัตว์แบบแปลกๆไหมเออชอบชอบของแปลกไหมริทชอบของแปลกหรือเปล่า
เออ ชอบของแปลกไปดีกว่าเออเอาง่ายๆเลย
ของแปลกแบบไหนฮะ
สัตว์แปลกเอออาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์ปีกอะไรอย่างงี้
อ๋อสัตว์แปลก จริงๆถ้าเกิดเป็นแบบสัตว์แปลกแล้วแล้วดูเนี่ยชอบนะที่ชอบดูสารคดี
ค่ะ อ๋อ
ชอบดูสารคดีแบบสัตว์
อ๋อ
ค่ะ
แปลกๆจะชอบแต่ให้จับไม่กล้าจับ
อ่ะ จริงเหรอ
กลัวครับใช่ครับ
ในงานในในงานนี้มี
เพราะฉะนั้นอย่าใกล้พี่สาวดิฉันนะคะอย่าใกล้นะคะถอยมา
ใช่ไหมฮะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้คิดถึง
มาเหรอ
คนครับไม่ใช่สัตว์ครับ
เออ
อ๋อ
ฮะ
ในงานนี้มีสัตว์แปลกเยอะด้วย
ค่ะ
ใช่ครับคือ
มีงู
เออ
ชอบไหม
ครับ
ชอบไหมชอบไหม ชอบไหม
คือให้ดูโอเค
เออ
อ๋อ
แต่ให้มาเลื้อยชัยตามตัวไม่เอา
เอ
ไม่เอา
นะฮะ
อ
จับไหมไม่เอาอ๋อ
ไม่เอากล้าจับไหมครับ
เอ
เออ
อจับอะไรคะ
ผู้หญิงเนี่ยจะชอบกลัวงูนะ
อ่ะฮะ
เออ
แต่ถ้าเกิดฝันเห็นงูเนี่ยดีใจใหญ่เลยนะ ฮะ
เมื่อคืนก็ฝันพอดีเลย
ฝันว่า
ฟัน
มีงูมาจากเดอะสตาร์
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโทษนะฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
งูที่ว่านี่เป็นงูตัวเมียหรือคุณแก้มเดือดสานั่นเองเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้
ประมาณนั้น
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ
โอ้ถ้าเป็นงูถ้า
งูลายแปลกๆนะทำไมคะ
ถ้าเป็นงูฮะ
ไม่งูลายเหลือมนะ
ทำไม
เมื่อคืนฝันถึงงูลายจุด
อ๋อ เอาสินี่ค่ะนี่ค่ะไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเสื้อกันเถอะค่ะ
ครับ มึก
เออเออนั่นสิกลัวแทนลิส
ฮะ
เออ
เลย
ไม่
ดังนั้นก็คือสัตว์ที่ชอบนี่จะดูอย่างเดียว
ครับ ดูได้
ชอบสารคดี
ชอบสารคดีใช่ครับ
ชอบสารคดีสัตว์ประเภทไหนคะสัตว์น้ำสัตว์อะไร
ชอบสัตว์โลกครับคือแบบ คือ
สัตว์ นอกโลก
นอกโลก
ไม่
ฮะ
นิดอีกนิดนึงจะมีสัตว์นอกโลก
สารคดีสัตว์นอกโลกเราจะไม่ค่อยชอบ
ไม่คือจะบอกว่าคือชอบดูทุกสัตว์แหละคือหมายความว่าคือเขาจะมีแบบว่าพวกสารคดีสัตว์โลก
ด้วย อ๋อ อ่ะ
คือตามมันเป็น
นะคะ
อ่ะ
ชื่อนี้อ่ะ
อ่าอ่า
อ่ะ
ก็จะมีสัตว์มากหน้าหลายตามให้เราดูแล้วก็จะชอบดูแบบว่ามันแบบมันจะมีพฤติกรรมแปลกๆครับไม่เหมือน
อ๋อ
ใช่ค่ะอ่ะ
คนแต่เคยมีพฤติกรรมแปลกๆไหมฮะ
ตอนตอนแรกไม่มีตอนนี้ใกล้มีแล้วค่ะ
ครับครับฮะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะคะเออพฤติกรรมแปลกๆใช่ไหมคะอ่ะแล้วสมมติว่าสมมติว่าเลือกสัตว์สักชนิดหนึ่งให้ริทแบบว่าเป็นสัตว์ที่ริทอาจจะกลัวเขามากที่สุดคือเจอได้มองได้มองรูปได้แต่ถ้าเจอตัวเป็นๆเราไม่กล้าแบบนี้มีไหมคะ
ฮะ ใช่ ครับ ฮะ ฮะ
มีไหมมีไหม
กลัวกลัวที่สุด
กลัวกลัวกลัว
คือส่วนใหญ่ที่จะกลัวสิ่งมีชีวิตที่แบบว่า
หลายใจเงี้ยเหรอ
หนึ่ง
โอ้
กลัวไหมนี่กลัวไหม
ห่างกันสักพักนะคะ
คนแบบนั้นอันนั้นไม่ได้กลัวครับ
อะไรเรียกอะไรคะ
อย่าใกล้ได้เลยดีกว่าฮะ
โอ้ ฟังไว้นะจ๊ะ
ฮะ
ฟังไว้นะจ๊ะฟังไว้นะจ๊ะเออ
จริงๆแฟนคลับริทรักเดียวใจเดียวจริงเห็นไหมดูป้ายรักริทคนเดียวนะฮะ แต่พอกลับบ้านเก็บป้าย ใช่ครับ
ที่บ้านมีรอยคนหนึ่งเออ
ใช่ครับ
เออมีรออยู่นะคะ
นะคะดังนั้นสัตว์ที่มินชอบที่สุดเลยอ่ะ
สัตว์ที่ริทชอบที่สุดเลยไม่เอาสัตว์แปลกนะ
ครับ อ่ะ
ถ้าชอบสุดชอบสุนัขนี่แหละครับชอบหมาชอบหมาตัวเล็กๆกับถ้าเกิด
อ๋อ น้อง ตัวเล็กๆ เล็กๆแค่นี้พอไหม
อ๋อ
เล็กอีกนิด
โทษ
เล็กอีกนิดค่ะ
ดูสายตาเล็กนะ
อ๋อ นี่เล็กแล้วเหรอ
ก็ไม่ก็จะบอกว่าน่ารักดี
โอ้ยโอเคโอเค
เออ
เลี้ยงเลี้ยงง่ายไหมครับ
เลี้ยงง่ายค่ะ
น่ารักไปแลกกระแป๋งใช่ไหมคะ
อ๋อ
กระแป๋งที่แถวอีสาน
ที่ แถวอีสานแรกได้กับสิบบาทครับประมาณนี้ใช่ครับอืม
เออเอาสิเอาสิ
โอเคค่ะหนุ่มนุ้ยก็ถือว่าเป็นหนุ่มนุ้ยเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่รักสัตว์เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครๆอยากที่จะเลี้ยงสัตว์นะคะเริ่มต้นอย่างน้องหมาอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ไม่มีเวลาอยู่บ้านนี่ใครดูแลครับ
ก็มีน้องน้องช่วยดูแลนะครับก็คือเขาจะคือเหมือนกับตอนเด็กๆก็ฝึกเขาให้เขา
อ๋อ ครับ
ฉี่อึแบบเป็นที่อะไรเงี้ย
อื
อ๋อ
ม
แล้วก็ให้เขาหัดกินข้าวเองกินน้ำเอง
เอาช้อนไปตักข้าวมากินอย่างนี้เลย
ใช่ไม่ต้องป้อนนะครับ
ไม่ต้องป้อนด้วย
ใช่ครับ
หาข้าวกินเองอยากไปไหนนั่งไปเที่ยวไปเอง
ไม่คืออย่างเช่นบางคนแบบว่าเลี้ยงเลี้ยงสุนัขไว้ในบ้านอย่างเงี้ยคิดว่าแบบจะสกปรกเปล่าหรือว่าแบบจะเลอะเทอะเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ถ้าเกิดเราเราหัดเขาไว้แต่เด็กๆเขาก็จะทำเป็นเขาก็จะแบบเวลาปวดมันก็จะวิ่งจิ๊บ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 เหมือนแล้วก็เสร็จแล้วก็วิ่งกลับมา
เออ จ้ะ ค่ะ ค่ะ ไก่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไก่ครับหมาครับ
อ๋อ อ๋อหมาหมาเราวิ่งจิ๊บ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 ไปเออเออเออเฮ้ยน่ารักนะน่ารักอยู่นะทำไมเออถามนิดนึงเออกลับกลับไปสู่น้องน้องหมาริทนิดนึง
ใช่ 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 ฮะ ครับ
อ่าอ่า
นะคะทำไมถึงตัด
ครับเอ๊ะเดี๋ยววันนี้หมารีบมางานหรือรีบมางานครับวันนี้ฮะ
คืออยากรู้ไงอยากรู้
อ๋อเป็น Amazing Pet
เออก็มันเป็น Amazing Pet
หมานี่ถือว่า เป็น Amazing Pet เหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่นะคะกลับไปนิดนึงทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกเขาเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเราคะ
จริงๆฮะ ก็คือเอ่อจริงๆแล้วอยากจะมีอยากจะอยากจะเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะครับแต่ตอนแรกก็ลังเลเหมือนกันว่าจะดูแลเขาได้ไหม
อืม อ่
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดแบบ
า
เอามาแล้วแบบดูแลไม่ได้หรือว่าหรือว่าเลี้ยงเขาไม่ดีเนี่ยก็ก็ไม่อยากเอามาเหมือนกันก็ลังเลอยู่นานแต่สุดท้ายก็เออตัดสินใจลองมาดูว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็พยายามดูเขาให้ได้เยอะสุดวันนี้ก็ทุกวันนี้ก็นอนกับทุกคืนเลย
เอ
โอ้ย
นะครับ
อ
ถ้าจะเป็นถ้าจะไม่หมานี้แล้วเป็นเมียนี้แล้วตอนนี้นะ ฮะ ฮะ
นี่ไง นี่เลยถึงเลือกสุนัขตัวเมียนี่เลย
หยุดเดี๋ยวนะครับ
ไม่ไงก็อยู่เป็นเพื่อนกัน
ลิไม่มีอะไรจะมาแล้วครับอย่านะฮะอย่าคิดไปถึง
ก็อยู่เป็นเพื่อนกันอย่างนี้
อยู่เป็นเพื่อนกัน
ก็เป็นหนุ่มรักสัตว์นะ
เออ ใช่
ใช่ครับอืม
คะโอเคนะคะวันนี้นะคะหนุ่มฤทธิ์มาถึงที่นี่แต่มีแฟนคลับมารอตั้งแต่เช้าเลยสิบโมง
นะคะ ค่ะ
มาช่วยพี่รปภเปิด
ถูกต้อง
ถูกต้องนะคะมายืนไขกันช่วยมาถึงรอ
ครับ ใช่
ดึงประตูพรืดขึ้นอย่างนี้เลย
แต่เช้าเลย
ใช่ครับ
นะคะดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าทุกคนคงคิดถึงในทุกคนแหละนะคะดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปร่วมกันกับผู้
เออ ค่ะ
ฮะ
โชคดีสิบท่าน
ใช่ค่ะ
ให้หนุ่มฤทธิ์ฝากนิดหนึ่งแล้วกัน
อื
ซิงเกิลซิงเกิล
อ๋อนึกว่าฝากอะไรนะครับ <laughs> ครับก็ก็ตอนนี้ก็จริงๆก็เรียนเอ่ออยู่เอ่ออยู่ปีสามคณะแพทย์นะครับเรียนค่อนข้างหนักนะครับงานวงการงานทางหน้าจอทีวีอาจจะน้อยลงนิดนึงตอนนี้นะครับก็
ครับผม ค่ะ ตอนนี้โฟกัสเรื่องเรียนก่อนนะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอปิดเทอมนะครับว่ามีอะไรให้ติดตามกันนะครับว่าจะมีซิงเกิลใหม่หรือเปล่ามีคอนเสิร์ตหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ครับผมเลยนะคะโอเคก็ติดตามได้กับช่วงตอนนี้แหละแล้วก็คอยติดตามทางแฟนเพจก็แล้วกันว่าตอนนี้หนุ่มริทเป็นยังไงบ้างเรียนหนักขนาดไหนให้กำลังใจกันได้
ใช่ครับอืม ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
นะคะโอเคค่ะดังนั้นตอนนี้นะคะสำหรับผู้โชคดีสิบท่านที่ได้ร่วมกิจกรรมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพอเราได้ประกาศรายชื่อผู้โชคดีไปแล้วนะคะตอน
อืม
ค่ะ
นี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญบนเวทีเลยก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะอ่านะคะเดี๋ยวเรียนเชิญเรียนเชิญด้านหลังเวทีก่อน
อ๋องี้ดีกว่า ก่อนก่อนจะไปก่อนจะไปฉัดนั้นให้รอหลังเวทีแป๊บนึงเพราะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรา
ฮะ
ว่า
จะมา
หนุ่มริทเขาจะมาคลายความคิดถึง
ถูกต้องเลย
ด้วยการถ่ายรูปแชะภาพความประทับใจ
ร่วมกับแฟนคลับพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกทั้งหมดตรงนี้เล
ทั้งหมดเลย
ย
แชะภาพไว้แชะภาพไว้
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะได้ไหมฮะ
ค่ะ เอาล่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหันหลังหันหลังนิดนึงไง
เอาเลยไหมฮะ ฮะ
อย่างงี้อย่างงี้
ยืนยืนขึ้นแป๊บนึงได้ไหมยืนขึ้นแป๊บนึงได้ไหม
ยืนขึ้นแป๊บนึง
ยืนขึ้นถ่ายรูปด้วยกันเออ
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ
มีสไปซ์ด้วยครับ
เอามีสไปด้วย
ไป
มีสไปซ์ฮะนะฮะ
จะไปน่าดื่มด้วย
ที่สนามบินด้วย
ครับ
อ๋อเออ
นะคะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวช็อตนี้เราขอเชิญผู้โชคดีนะคะทั้งสิบท่านนะคะที่ได้ร่วมกิจกรรมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกนะคะแล้วก็มา
ค่ะ
meet and greet ด้วยค่ะมาเลยค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือผู้โชคดีทั้งสิบท่านด้วยค่ะ อ๋อทีละท่านทีละท่านนะคะ นี่เอาละเอาละเราต้องเราต้องถอยห่างนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะติดอยู่ในเฟรมของการถ่ายรูปนะคะอ่าท่านแรกผ่านไปแล้ว
ถูกต้องถูกต้องนะคะ หนุ่มฤทธิ์ก็จะมอบรูปนะคะพร้อมกับลายเซ็นนะคะ
ค่ะ พร้อมกับบ้านและหนี้สินนะคะ
ไม่ใช่ลายเซ็นอย่างเดียว
อ่ะเราไม่ต้องอันนี้ไม่ใช่นะเออนะคะถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเรามี and greet บริเวณด้านหลังเวทีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ
นี่คนที่สองผ่านไปแล้วโอ้โห กอดพี่ไหมลูกกอดพี่ไหมลูก ด้านหลังเลยค่ะด้านหลังเลยค่ะ
โอ้นี่มีเบียดมีเบียดมีเบียดเลย
นี่หนิดน้มกันขนาดนี้เลย เป็นไงคะ
ว่าวันนี้ฤทธิ์มีเฉามือแน่นอนนะฮะ
คนที่สองแล้วขอบคุณค่ะ
มีเฉามือแน่นอน
นี่เลยค่ะด้านหลังเวทีเลยค่ะหนูหนูด้านหลังเวทีเลยลูกเออ นี่นะคะคนที่สามนะคะขยับนิดนึงเดี๋ยวกระโปรงของเราจะเข้ามาอยู่ในรูปนะคะ
อ่า
อันที่สี่ค่ะ
ซบเลยมีซบเลยอันนี้มาถึงเหมือนคุ้นเคยเอาไหลซบไหลเลยหัวซบไหลเลย
เออ
นี่
เย้ท่านที่ห้าค่ะ
นะคะโหโอ้มือสั่นมือสั่นนะคะมือสั่นเล็กน้อยโอ้โห
ถือถือรูปเป็นเจ้าเข้าเลยนะคะติดระบบอนาล็อกมาท่านที่หกเชิญค่ะ
โอเคโอเคโอเค
นี่นะคะกับมินิคอนเสิร์ตกับความน่ารักของคุณริทเดอะสตาร์นะคะแล้วก็กิจกรรม Amazing Pet Island นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก
ท่านที่เจ็ดค่ะ นี่นะคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกของเรานะคะต้อง
ใครอยากติดตามกิจกรรมแบบนี้นะคะไปกดไลค์แฟนเพจไปได้
ค่ะ ใช่ค่ะท่านที่แปดค่ะ
เราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้คุณได้ติดตามเนี่ยคอยอัปเดตกับ Meet and Greet กับศิลปินในดวงใจของคุณเรื่อยๆทุกเดือนเลยค่ะ
ถูกต้องนะคะพิเศษถ้าเกิดท่านไหนที่อยากจะนะคะมาร่วมกิจกรรมสนุกแบบนี้อาจจะไปเข้าร่วมโหวตได้อยากให้พี่ริทมาอีกกี่รอบกี่รอบบอกได้เลย
ค่ะเข้าไปโหวตกันไปเรียกร้องกรีดร้องกันได้ในแฟนเพจของเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลกนะคะ
อ่า อีกรอบ ค่ะใช่ค่ะ
โอเควันนี้หนุ่มริทก็มาสร้างความบันเทิงสนุกสนานสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
สนุกเนาะโอเค
เออ ตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะอยากได้ยินหนุ่มร้อยเอ็ดคนนี้พูดภาษาอีสานฝากให้กับพี่น้องชาวพิษณุโลกอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ
นะคะ ค่ะ เอ อนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ่ะ
อันเบ้าได้เด้ครับแต่
เออ ได้ได้
แต่เขาสิฟังออกบ่ล่ะ
ออกออกค่ะออกค่ะเออ
อ๋อก็อันดีใจหลายๆเด้อครับวันนี้ที่ได้มาอันพิษณุโลกเนาะคิดฮอดทุกคนหลายๆนะครับว่าได้เจอโดนนะครับก็เอาเป็นว่าหันมีโอกาสอีกเทียนานี่สิมาหากันอีกเรื่อยๆนะโอเคปะ อ่า ฟังออกด้วย
น่ารักมากๆนะคะ
ครับ ฮะ
นะคะโอเค
โอเคสุดท้ายนี้ขอเสียงปรบมือให้กับริทเดอะสตาร์
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ครับ
ค่ะคุณริทค่ะ
นะคะโอ
โอเคค่ะโอเคโอ้โหสุดยอดมากๆเลย
เค บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วโอ้โห
เป็นยังไงเป็นยังไง
อบอุ่นไปถึงทรวงใน